บรรยากาศดีมากเลยนะ คุณมากินนมบ้านผมไหม
ทำไมคุณมาดูผึ้งเนี่ยผึ้งจะตอดผมอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
ผึ้ง บ้านผมมีผึ้ง ผึ้งเข้าบ้านผม
แล้วทำไมไม่เอาออก คุณมันเป็นกลลวงคุณใช่ไหมที่จะให้ผมไปเอาออกให้
เอาออก เฮ้ย อะไรนะ คุณไม่
<laughs> บอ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 
โอเคคุณแปะ ได้ไงเดี๋ยวผมทดสอบไมค์ผมอีกเรื่อยๆผมแวะมาป่วนเฉย
แล้วคุณจะนอนตอนไหนพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าดิ โอ้ยผมว่าเงินเถอะเนาะ
ๆครับ
เฮ้ยไปบ้านผมบรรยากาศดีจริงๆนะข้างบนเนี่ยคุณมากินนมกับผมไหม
บ้านผมก็บรรยากาศดีปีนหลังคาเล่นทุกวัน
ไปเอาดีๆเนี่ยบ้านผมบรรยากาศดีมากว่างๆคุณมากินนมบ้านผมไหม
บ้านผมก็ปีนหลังคาเล่นทุกวันนะครับ
เออคุณไลฟ์สดต่อจากผมเนี่ยคุณร้องเพลงนั้นให้เขาฟังหน่อยนะ
เพลงอะไร
ร้องเพลงไอ้ Happy Love Day เป็นทำนองช้าๆนะผมร้องไปแล้วเพราะมาก จริงๆมวนครับทำนองซ่าๆไหม
มันร้องไงประชา Happy Love
เอา
Day Baby I love you เหรอ
ร้องงี้Happy Love Day Baby I love ก็ทำนองเก่าๆแต่ว่าเอาเป็นช้าลงไง เพราะมากเลย
ได้ เอ้าใครเนี่ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี 4,800 ท่านของผม
เพชร เขาบอกว่าเพชรเม็ดงามเพชรเม็ดงามไปอันเพชรเม็ดงามไปกินนมมาสัน
เพชรเม็ดงามไป
ตัวเลียม <laughs> ตัวเลียมทั้งบ้านสิง
อ๋อ
ไม่บรรยากาศดีไงเอาถ้าเกิดเอาแต่ตอนนี้ผมไลฟ์สดใช่ไหมกับไปแล้วถ้าเกิดสมมติอ่ะไปงั้นมากินเหล้าบ้านเรามากินเบียร์บ้านเรามันน่าพูดไหมล่ะ เออ
ไม่ได้ เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆมากินนมกับผมสองคนนะ
น้องคนที่ไหนน้องผมมีเป็นตาเป็นกอบ โอ้ พี่สิงห์มา สวัสดี
ใส่
สิงห์
สวัสดีพี่สิงห์ครับสวัสดีครับ
พี่สิงห์มาเป สุขสันต์วันเกิดพี่สิงห์นะครับนี่นับเขาดาวเลยเดี๋ยว นับเขาดาวเลย
ไหนไหน
นี่แหละนี่แหละ1 นาทีอีก1 นาที
เร็ว คุณดีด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 
คอร์ดไหนคอร์ด
C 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 เอ้ย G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 
เดี๋ยวจะเปิดคอร์ดก่อนพอดีแหละใช้เวลา
เออเออเออเร็วเร็วเร็ว ร้องเพลง Happy Birthday พี่สิงห์เรา
Birthday to you คอร์ดสุขสันต์วันเกิด เทียบคีย์ก่อนมา
ไหนดีไหม Happy birthday to you Happy birthday คุณต้องร้องเดี๋ยวผมร้องตามดีกว่า เพราะคุณดีดกีตาร์เสียงมันรีรันมันเสียงมันอันเกินมาอีกวะ
ทดสอบไหมทดสอบไหม
กูเบียร์ไม่มันดิ
เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday เอาไปถือขี้ว่ะ
โอ้
เคาะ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  หนึ่ง
เที่ยงคืนแล้วเร็วๆ
เอาดีดีขึ้นคีย์มาดิ
เดี๋ยวดึงตึงก่อน Happy birthday to you
Happy
ร้อง
birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you มันหารอดปะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you
สุขสันต์วันเกิดครับพี่สิงห์สุดหล่อวันเกิดปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วนะครับก็มีความสุขมากๆนะครับก็พี่สิงห์ก็คือต้นแบบของปายในหลายๆเรื่องเลยนะครับวันเกิดปีนี้ก็ขอให้
ครับ
โชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยนะครับเป็นนายห้างที่น่ารักและใจดีกับน้องๆแบบนี้ไปนานๆนะครับมีความสุขมากๆครับพี่สิงห์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับสำหรับนุกก็ขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆนะครับ <coughs> อายุเพิ่มขึ้นอีก1 ปีแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆหลานๆไปนานๆนะครับแล้วก็เป็นนายห้างที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่สิงห์ครับ
Happy birthday
ทำไมคุณยิ้มแบบนั้นแล้วคุณสวยจังเลยวะ มันแล้วเขินเขินอ่ะเขินอ่ะเขินอ่ะ
คือเรา เอา
เขินอ่ะ เขินอ่ะเอ้ย นี่นะครับทุกคนเวลามันเขินเป็นอย่างนี้แหละ เวลามันเขินเป็นอย่างนี้
ผมไม่เคยเขินใครนะครับทุกคน
ผู้ขี่นี่
ห้ามพูดไม่เพราะในวันเกิดพี่ครับ
มันเขินเนาะ
ผมไม่เคยเขินใครครับ
เขินเลยที่เฮ็ดปากเฮ็ดหนาไปทั่วไปทีบเด้
ว้ายผมไม่เคยเขินคุณนะครับคุณนุธนดล
เห็นไหมทุกคนถ้าผมพูดแล้วจะไม่ทำนะคราวเนี้ยไม่ทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้ว
โอ้ เว็บ ทาหูดังปึง
ทาหูดังปึงทาเขินเฮ้ยไปเดี๋ยว ผมจะมาขายเสื้อเนี่ย
ใครชื่ออะไร
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนนะที่เข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับกด F กด F ไปเลยนะฮะกด F ไปเลย <coughs> นี่ครับอันนี้เป็นเสื้อของ ลีนะครับผมไม่ใช่ลีธรรมดานะครับลีเจนซี่นะครับนี่ครับ เสื้อลีเจนซี่นะครับตัวนี้ปกติตามท้องตลาดขายอยู่ ประมาณน่าจะ 2,500 แต่อยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมนี่
อ่ะ ขายเท่าไหร่ครับ
4,800 ครับ 4,800 ครับกด F1 มา 4,800 ครับใครที่
ขายสิซื้อ แต่มันแพงโพด
10 คนแรก10คนแรกครับ10คนแรกครับผมราคา 4,800 10คนแรก 5,500 ครับผมกดมาครับ F
เอ้า
มาเลยคนแรก F มาเลย
มีเสื้อ10 ตัวเหรอครับ
ฮะ10 คนแรกไหม
มีเสื้อ อ๋อ10ตัว
ไม่ครับมีเสื้อประมาณ100 กว่าตัวแต่ว่า10คนแรกจะได้ราคาพิเศษไง
อะไร โอ้ยขายเสื้อผ้าก็มาเข้ามา
นี่ครับผมนอกจากเสื้อผ้านะผมมีในสิ่งนี้ด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่ครับ อันนี้เป็นกางเกงของน่าจะเป็นของบานาน่านะครับ
ทิ้งแบ
นี่ครับ
นอ
บานาน่า
แบนซะนอ
<laughs> บานาน่านะครับนี่ครับนี่ อันนี้รุ่นนี้ปลายก็ใส่รุ่นนี้ปลายก็ใส่ ใช่ไหม
ผมไม่มีรูปอัน รูปทุเรียน
คุณก็ใส่ใช่ไหม
ผมมีบ็อกเซอร์ประมาณ20 ตัว
ไม่อันสีนี้คุณก็มี
ผมไม่มีสีนี้สีเหลืองผมมีแต่สี
มี ไปคุณว่าผมน่ารักไหม
ไม่นะ โอ้
เอาถ้า
ถ้าดัดฟันมาต้องยิ้มแบบไหน ถ้ายังไม่ดัดฟันล่ะ มักได้บอกมักเจ้าได้บอก ก็ไปเปลี่ยนสีผมใหม่
ทำไม
สีคล้ายๆแบบนี้นี่ใช่เลย
อ๋ออยากให้เหมือนกัน
เหมือนกับมักได้บอมักเจ้าได้บอ
อ๋ออยากจะให้ผมเหมือนคุณเหรอ
ผมจะไปย้อมสีผมสีแดงแล้ว
มันเสียแล้วนี่โอ้จะว่าสีแดงเลย
สีแดงสีแดง
โอ้อย่าไปอย่า ผมมันเสียแล้วผมไม่กล้าทำอีกเนี่ย
พี่ตุ่มว่าตัด skinhead เหรอ
<coughs> ใคร
พี่ตุ่มบอก
ใช่ ถ้าผมตัด skinhead คุณว่าผมจะหล่อไหม
โอ้โคตรเท่เลย ลองตัดสิ
<laughs> เอาไปผมถามจริงคุณกล้าตัด skinhead ไหม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะ
ไม่ได้ ไปเราเอาขึ้นอย่างนี้สิไปเอาขึ้นอย่างนี้สิเอาขึ้นอย่างนี้สิเอาขึ้นอย่างนี้สินี่
อู้หนังคือสิฟิเลยว่ะ
คือจะเป็นคือยังแม่ชีเนาะ
เอ้า
แม่ชีเนาะ
ไม่ใช่แม่ชี
เอาก็แม่ชีต้องเป็นผู้หญิงแหม
บวช ไม่บวช
เอา
บวชไม่บวช
ก็รู้อยู่เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผมอย่างผมเนี่ยเหมือนพระเพราะผมเป็นผู้ชายคุณผู้หญิงคุณก็ต้องเหมือนแม่ชี
ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะผมไม่
เหมือน
แน่นอน
อะไรก็รู้อยู่ว่าไม่โกนแต่มันถ้าทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมก็เหมือนพระผมเป็นผู้ชายไงคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องเหมือนแม่ชี
เหมือนพระหรือเปล่า
เหมือนพระเลยอย่างของผู้หญิง
โอ้ยเมื่อยแล้ว โอ้ยไม่เป็นจังเด็ดเดี๋ยวนี้
เป็นผู้หญิงงั้นไม่อยากคือพระอยู่ เป็นบ้าจี
โอ้ยก็คือดีนี้เนี่ยมึงเนี่ย โอ้โห พรุ่งนี้ก็ฝาก live stream ด้วยนะครับทุกคนพรุ่งนี้เรามี วันเกิดพี่สิงห์แล้วก็มีบายศรีสู่ขวัญเอ้ยใช่ไหม
ใช่บายสี
บายศรีสู่ขวัญแล้วก็
สู่ขวัญ
มี งานวันลอยกระทงของพวกเราชาวบ้านสิงห์นะครับในเพจบ้านสิงห์นะ
เป็นการผูกแขนบายสีผูกแขนต้อนรับคนที่เป็นโควิด คนที่ป่วยเป็นโควิด6 คนใช่ไหม6หรือ5 6 คนก็ไปนักดนตรีผู้หนึ่ง
ไอ อันมาเรียง ไอชื่ออะไรนะปอนเหรอ
เออปอนนั่นแหละ
แม่
ผูกแขนแต่ว่าพี่สิงห์บอกว่าคนที่เป็นคนที่ป่วยเนาะจะเฉพาะคนที่ป่วยจะได้ผูกแขนใช่ไหม
พูดแบบว่าคนที่ได้นอนพี่สิงห์พูดในกลุ่มคนที่ได้นอนโรงพยาบาลพรุ่งนี้อย่าลืมมาผูกแขนนะ โอ้โห
ฮะเอาพี่สิงห์บอกว่าคนที่ป่วยใช่ไหมที่จะได้ผูกแขนนะ
เอาป่วยแล้วเหรอ ไม่ ป่วยผมเข้านอนโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม นี่ผมนี่ป่วยพรุ่งนี้อย่าลืมผูกแขนผมด้วยนะ
เออ ผูกแขนเท่าไหร่
เอ้า ยิ่งใหญ่
เอาคุณเจ้ากับผมเท่าไหร่เอา
ผมพูดเป็นตัวเลขยังไม่ได้นะ เพราะว่า วันนี้ผมบอกเลขไปเยอะมากเพราะว่าผมจะป่วนพี่ FC แล้ววันนี้ แต่มันไม่ออก
นั่นน่ะคุณยกมามือนี่คุณยกมา4แล้วนั่นน่ะคุณยกมาเนี่ย
ไม่ได้
คุณยกมามันนี่คุณยกมาแบบนี้เมื่อกี้น่ะ
ไม่ยกมือ ไม่
เอาคุณจะเอากับผมเท่าไหร่เอา
เขาผูกกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
100ได้ป่ะล่ะ
อู้ขี่ได้เท่
เอา
เอาไปสิผูกประมาณ500พุ่น
ผู้ใดสิผูกอ่ะ
เอ้ยบอกว่าผมเป็นคือกันวะ
บอกออฟมันเป็นแหม
เออแล้ว
เอาเจ้าสัตว์ผม เอา300ได้ป่ะ
โอ้ย
ผมผูกน้องๆคนละ1,000คนละ500แต่ผมผูกคุณ300เนี่ยคุณก็ช่วยผมประหยัดหน่อยได้ไหมล่ะ
เออเห็นดี ผมก็ต้องผูกเป็นพันไหม ต้องได้เท่าๆกัน1,000กับ500
เอาจริงนะที่ผมคิดไว้นะ ไอ้พวก6คนเนี่ย
อ่ะ
ช่วงหัวค่ำ มันจะได้เงินค่าผูกแขน แต่ช่วงเกิด
โอ้
คุณคิดไหมไป ช่วงหัวค่ำ
ผมว่า ใน
ช่วงหัวค่ำ
ผมอยู่อีกทีมหนึ่ง
ช่วงหัวค่ำมันจะได้เงินผูกแขน แล้วตั้งแต่เที่ยงคืนไป เงินมันจะหมด <laughs> เงินมันจะหมดเอง
เออมันจะล่อยหลอตามอัตโนมัติถ้างั้นผมขอกลับบ้านก่อนแล้ว
ไม่ได้
กลับบ้าน
คุณต้องอยู่กับผมทั้งคืนพรุ่งนี้นะ
ผมอาจจะ พรุ่งนี้ผมรับบทเป็นอะไรวะ
คุณเป็นอะไรนั่นคุณเป็นไอ คุณเป็น เหรนเป็นผู้หญิงไหม
อาจจะไม่ได้ไปพรุ่งนี้อาจจะขอลา
<laughs> เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ไม่ผมคงไม่ได้ไปล่ะ คุณอาจจะได้รับงานไอ เมื่อพรุ่งนี้คนเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมป่วย
ฮะ
พรุ่งนี้คุณอาจจะได้
ก็ล่องป่วยมึงที่ล่ะกูถอดล้อรถอ่ะ
เอา
ไม่ถอดล้อรถที่บ้านเนี่ยอ๋อ
เอ้ยยักษ์ใหญ่นะครับวันนี้ยักษ์ใหญ่เข้าพังงาดนะ
นี่ไงเขาก็บอกแล้วว่าปายเป็นนางนพมาศ
ไม่มีครับทุกคนอาจจะมีอะไรกว่านั้น
ปาย ถ้าเกิดคุณเป็นนางนพมาศถ้าเกิดคุณเป็นนางนพมาศแล้วใส่ชุดแล้วก็ใส่ส้นสูงคุณคือที่หุ่นดีเนาะ
คุณลองใส่สิ
เอาไม่บ้าผู้ใส่ขาบักไง <laughs> ไม่คือจังไหน ขาบักไง ผมว่าคุณน่าจะสวยมากเลยนะ
แล้วผมไม่มีทางใส่แน่นอน
ก็นั่นแหละถ้าสมมติใส่เนี่ย
no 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 คุยกันนั้น
พี่ FC ทางนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปส่งของให้ทางปลายนะครับมาส่งทางนี้นะครับ
ทางผมไม่ค่อยมีเลยนะ6,800
ไม่มีเหมือนกันเราสองคนเนี่ยตั้งแต่คุยกันแล้วไม่มีแล้ว คือทีแรกอะตอนเขาดูเราใช่ไหม <coughs> เขาดูผมคนเดียวดูคุณคนเดียวเงี้ยเขาก็จะจับโทรศัพท์พิมพ์ส่งใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บทีนี้พอดูสองคนรู้สึกว่ายิ้มยิ้มมากไงทีนี้เอาโทรศัพท์ตั้งไว้เลยกูไม่จับโทรศัพท์แล้ว
โอ้โห ก็เลยกดส่งไม่ได้
แมน
มาแล้วมีน้อย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคนะครับ
โอเคโอเค
พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ ไว้เจอกัน
ผมไปแล้ว พรุ่งนี้มารับด้วยนะ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวยักษ์ใหญ่จะพาทุกคนไปเอาบุญเองครับทุกคน อุ้ยลืม
กี่โมง
ตี 5
แม่งตายกูตาย
หลวงพี่บอก
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณพี่
เจอกัน
FC ทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูปลายไลฟ์ต่อก็ได้ ไปละ
<laughs> พอจะไป ครับผมเดี๋ยวผมไล่ต่อนะครับ
คุณก็ไลฟ์ทดสอบไมค์คุณสักแป๊บน่ะ
โอ้ครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน
ไม่ต้องกลัวพี่เขาเห็นหรอกเรายืนอยู่คนละห้องกันอยู่
ห้องนี้ห้องผมเนี่ยไฟสีฟ้า
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
จุปีจุปีจุปี
อีหยังเลยเนี่ย